ริ่มเลยค่ะ
อ่ะพูดหรือเขา
ตีนี่แหละค่ะเริ่มค่ะ
วันนี้ที่มาออกรายการ ต้องการอะไรครับหมายถึงว่าออกต้องการพูดในสิ่งอะไรที่เราอยากพูด
ก็ จริงๆวันนี้ก็ พูดถึงเรื่องของตัวเราเองซะส่วนใหญ่ด้วยอะค่ะไม่ได้พูดถึงใครมากเนี้ยค่ะ
จริงๆที่ถ้าย้อนไปตอนที่โพสต์ครั้งล่าสุดอะค่ะอันนั้นก็คือหมายถึงพี่เขาเนาะ
ความรู้สึกนะตอนนั้น
เป็นแค่เป็นความรู้สึกนะตอนนั้นที่เรา อ่านข่าวอะค่ะแล้วก็เป็นความรู้สึก ก็เลยโพสต์ไปแบบนั้นนะคะ
ตอนนั้นรู้สึกอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นรู้สึกเสียใจนะคะแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยดี เราก็เลยโพสต์ไปแบบนั้น
เห็นบอกตอนแรกอ่านข่าวเราไม่เชื่อว่าพี่เขาเป็นคนให้สัมภาษณ์เอง
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงไม่เชื่อ
ไม่คิดว่าพี่เขาจะใช้คำบางคำแบบนั้นกับเราอะไรเงี้ยค่ะไม่คิดว่าใช้คำแบบนั้น ก็เลยรอให้ชัวร์ก่อน
ค่ะแล้วพอชัวร์
คำไหนที่เรารู้สึกว่ามันแรงไปสำหรับเรารับไม่ได้เลย
หลอนนะคะ คำเนี้ยมันรู้สึกแบบเขาหลอนอะไรเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่ะย้อนกลับไปถึงความสัมพันธ์ของเรากับพี่เขามันมากกว่าคำว่าพี่น้องหรือผู้ร่วมธุรกิจกันหรือเปล่า
ก็ถ้าเกิดในมุมของตาลเนี่ยตาลคิดว่า ก็พิเศษนะคะ ก็สนิทในระดับหนึ่งดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่า
แต่อย่างเขาเองเขาบอกว่าแค่คุยกันปรึกษากันเรื่องธุรกิจเท่านั้น
อืม อืม
เรื่องนี้ก็มีค่ะ เรื่องนี้ก็มีช่วงแรกๆเรื่องนี้ก็มีนะคะแล้วก็มีเรื่องอื่นทั่วๆไปด้วยในระยะเวลาที่คุยกันมา
แต่มันมีอะไรที่คุยกันแล้วมันทำให้เรารู้สึกมากกว่า
อืม มากกว่าการคุยเรื่องธุรกิจ
คุยเรื่องธุรกิจ
ก็เริ่มมีเรื่อง นอกจากธุรกิจก็เริ่มมีเรื่องส่วนตัวของเราชีวิตประจำวันของทุกๆวันแล้วก็เรื่องทั่วไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันก็มากกว่าคำว่าธุรกิจอยู่แล้วอะค่ะ
แต่บางช่วงบางตอนของพี่เขาบอกว่าก็แค่เราส่งสังฆทานไปเขาให้อนุโมทนาสาธุเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรเกินกว่านั้น
อันนี้มันก็มีเป็น รายละเอียดยิบย่อยในการคุยอยู่แล้วค่ะซึ่งบางทีพี่เขาก็มีบ้างที่เขาก็บอกเขาไปทำบุญเหมือนกันเราก็อนุโมทนาบุญให้เหมือนกันมันก็เป็นชีวิตประจำวันของหลายๆวันที่ต่างคนต่างมีไปทำบุญนะคะ
คำพูดไหนที่เรารู้สึกว่าเขารู้สึกดีกับเราแบบเป็นมีความเป็นพิเศษต่อกันในการคุยกันแต่ละครั้ง
ก็มีการเป็นห่วงเป็นใยกันอะไรเงี้ยจะระบุเป็นคำพูดเลยคือบางทีเดี๋ยวเราพูดผิดเพี้ยนไปเดี๋ยวมันจะเนี่ยนะคะก็มีการเป็นห่วงเป็นใยกันถามสารทุกข์สุขดิบมีการ เจอกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
คือมันมีคำพูดที่เขาแสดงถึงแบบรักเธออะไรอย่างงี้มาให้เรารู้สึกมะบ่งบอกมะอ่ะพี่รักเธอนะเอออะไรอย่างเงี้ยมีมะ
บ่งบอกว่าเราไม่ใช่แค่เพื่อนคุยแค่เรื่องธุรกิจ
ก็มีนะคะ
อาทิเช่น
อืม รักนะคิดถึงหรือยังไง
อือหือ
เหมือนคำพูดที่คนรักกันเขาคุยกัน
พูดกันอะ
ก็มีคำพูดประมาณว่า เรามารู้จักกัน
อะไรนะ
ก็อย่าหาเรามารู้จักกันก็อย่าหายไปจากชีวิตกันละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมีนัยยะให้เราคิดว่าเขาคิด
อืม
คือบางครั้งมันไม่จำเป็นต้องบอกรักเลยนะพูดอย่างนี้มันก็รู้สึกดีนะว่าอย่างน้อยน่ะเราไม่ว่าจะในฐานะไหนก็อย่าเดินออกไปจากชีวิตกันเนาะมันมาเจอเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องหรือเป็นอะไรกันมันก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แสดงว่าเรายืนยันว่านอกจากเรื่องธุรกิจแล้วก็มีเรื่องอื่นที่คุยกันด้วย
ก็มีเยอะค่ะ
อืม
จริงๆก็สักพักนึงนะคะก่อนที่จะมีข่าวที่มีภาพหลุดออกไปครั้งแรกเลยอะค่ะแล้วก็ยังมีการ ทักทายกันอยู่บ้างยังไม่ได้แบบเชิงแบบ เลิกคุยเลิกติดต่อกันไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้มันกลายเป็นว่าคนมองว่าแบบว่าเราเกาะความดังกับ
เกาะกระแส ของเขา
พี่คริสอะไรเงี้ยเอ้ยกับ
กับเขากับพี่เขา
ฝั่งนู้น เออเออ
อะไรนะคะงงเลยค่ะนี่
เออ
มีคนบอกว่าเราเกาะ
มันกลายเป็นว่า
เราเกาะเขาดัง
กระแสฝ่ายชายดังหรือเปล่า
อื ม ทุกวันนี้ก็ยังทำงานเหมือนเดิมอยู่นะคะ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มขึ้นมากมายไม่ได้มีใครติดต่อมาให้ไปเล่นหนังเล่นละครแถมรายได้จะหดด้วยเพราะยังโพสต์ขายของไม่ได้เลยตอนเนี้ย
อืมแสดงว่ามันกระทบกับเรามาก
จริงๆมันก็ไม่ได้เชิงมากนะคะแต่ว่าตัวเองคิดว่ารอให้มันสักพักหนึ่งก่อนดีกว่าเพราะว่า เราก็ช่วงนั้นมันยังแบบรุนแรงเหลือเกินเวลาโพสต์อะไรก็มีคนเข้ามาว่าแล้วคิดว่าไม่อยากให้แบบมีปัญหาในเรื่องของงานแต่ว่าเรื่องลูกค้าเราทั่วไปก็ยัง ออเดอร์เราปกติอย่างเงี้ยค่ะ
เรารู้สึกว่าเราพลาดไหมคะที่เราแบบเหมือนเป็นคนเริ่มเรื่องจากการโทรไปในรายการอะไรอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ย
ก็มีความรู้สึกนิดๆนะคะรู้สึกเหมือนกันแต่เราไม่ได้มีเจตนาหรือตั้งใจจะให้คนอื่นเขารู้ว่าเป็นใครแต่เราอาจจะผิดเองที่อาจจะบอกข้อมูลเยอะไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนก็มองว่าความสัมพันธ์จบแล้วแต่ว่าทำไมเราถึงยังไม่จบสักที
ตลอดเวลาที่เราคุยกัน
จริงๆตัวเขาเองเขาก็ไม่ได้พูดมาด้วยแหละค่ะว่า ไม่คุยหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นอะไรที่ค้างคาใจเราด้วยอย่างเงี้ยแต่ถ้าณวันนี้เราก็ทราบแล้วค่ะว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าตอนที่คุยกันไม่ได้ตกลงว่าเป็นแฟนกันอย่างชัดเจนหรือว่า
เขาบอกไหมอะว่าเออถ้าเจอไปไหนมาไหนให้บอกสื่อไปเลยคบกันหรือไงกินกันเอ้ยอยู่กันเงียบๆ
คือตันเป็นความรู้สึกว่าตันว่าพอเราเริ่มอายุมากขึ้นอ่ะมันไม่มีใครหรอกค่ะคุยกันอย่างเงี้ยว่าแบบ เธอเราเป็นแฟนกันนะ
อืม
มันไม่ใช่เราคำพูดพวกเนี้ยหนูก็ไม่ได้ใช้มานานมากแล้วอ่ะ
อืม
มันก็แล้วตัวพี่เขาเองคือมันเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีไม่ว่าจะในฐานะไหนนะคะแล้วเราก็ ไม่ได้คิดที่ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดที่จะไปบอกใครมีคนรู้ก็แค่ เพื่อนเราหรืออะไรอย่างเงี้ยเฉยๆแล้วทุกคนก็ไม่ได้พูดแล้วเราก็เป็นคนพูดกับเพื่อนๆด้วยซ้ำว่าไม่ต้องไปบอกใครรู้กันแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วเพื่อนไปบอกใครไหมคะ
ไม่นะคะไม่ก็รู้กันแค่นี้แหละ
<laughs> แล้วรู้สึกไงกับมันจะมีคำหนึ่งที่เขาพูดว่าผมต้องถ่ายรูปคู่กับใครทุกคนต้องเป็นเมียผม
หรือเปล่าก็ไม่รู้ คำนี้หนูก็รู้สึกเหมือนกันว่าไม่ว่าหนูจะไปออกรายการไหนหรือว่าพูดกับใครหนูก็ยังไม่เคยใช้คำว่าหนูเป็นเมียพี่เขาเลยนะคะหรือว่าเป็นแฟนหนูจะใช้เสมอว่า ไม่ได้ระบุสถานะค่ะหรือจะเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรก็ได้ หนูก็นั้นหนูฟังหนูก็คิดว่า หนูก็ไม่ได้ออกตัวว่าหนูแบบ คบกับพี่เขาเป็นแฟนนะอะไรเงี้ยแต่หนูก็ไม่รู้ว่าความรู้สึกของพี่เขานะตอนนั้นอ่ะพี่เขาคิดอะไรอยู่หนูก็ไม่รู้นะคะ
อืมอืม
เห็นเมื่อกี้บอกในรายการว่าภาพที่ถ่ายมาเป็นวันครบรอบ1 เดือน
ถ้าจำไม่ผิดนะคะถ้าจำไม่ผิด เป็นแต่ตัวเขาเองก็คงไม่ทราบหรือเราเคยเล่าหรือเราเคยบอกเขาก็ไม่รู้นะคะแต่ถ้าจำไม่ผิดเป็น วันที่หนึ่งถ้าจำไม่ผิดวันที่หนึ่งแล้วก็
เอาอย่างนี้แปลว่าหนูก็ใส่ใจดิพอวันนี้เริ่มอ่ะสตาร์ทโอเคคุยนับเลยครบเดือนเมื่อไหร่นับเอออย่างเงี้ย
วันนั้น มัน
ก็จะได้รู้ไม่งั้นจะรู้ได้ไงครบ
คือตอนนั้นน่ะยังจำไม่ได้ด้วยแต่รู้ว่าโอเคเรามีการเวลาว่างตรงกันวันนั้นพอดีแล้ววันนั้นไปก็เอ้ย มานั่งนึกก็เอ้ยมัน คุยกันมาเท่านี้แล้วหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตัวเขาเองคงไม่ได้จำหรืออะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเราเป็นคนมี detail
หนูก็ให้ความสำคัญกับคนที่หนูรู้สึกว่าสำคัญนะคะ
เรื่องพวกนี้
เห็นว่าใส่ใจซื้อหมอนให้ด้วยคือไงเอ่ย
อืม
ก็เราก็พอทราบว่า พี่เขาก็แบบทำงานหนักแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่แต่ในบนรถซะส่วนใหญ่แล้วก็มีวันนึงแล้วก็ไปเจอเหมือนเป็นแบบ เหมือนเป็นช็อปหนึ่งที่เกี่ยวกับพวกหมอนเกี่ยวกับสุขภาพข้างในเป็นอะไรหนูก็จำไม่ได้ละแต่ว่าก็คือดีอะค่ะก็เลยนึกถึงแต่เราก็ซื้อให้ทั้งพ่อเราเราก็พี่เขาด้วยนะคะ
อืม
ก็ซื้อให้เขาอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้เขาไปทิ้งเนี่ย
อ่ะแล้ววันที่พาครอบครัวไปกินนี่คือเพื่อจะเปิดตัวให้รู้จักว่าเนี่ยคือเราคนที่เราคุยด้วยหรือว่า
ก็ไม่ได้เชิงเปิดตัวนะคะคือก่อนหน้านั้นหนูเคยไปทานแล้ว
อืม
แต่ว่าไม่ได้มีครอบครัว คราวนี้เราก็รู้ว่า อาหารร้านเขาอร่อยก็เคยไปพูดกับน้องชายว่าเออเนี่ยเดี๋ยววันหลังไปกินข้าวร้านพี่เขากัน
อืม
ก็เลยหาวันว่างไปกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปกินข้าวที่ร้านพี่แล้วก็ณตอนนั้นคือเหมือนกับ คุณพ่อคุณแม่เขาก็ชอบดูไอ้ซิทคอมของพี่เขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้แบบดีด้าอะไรนะคะก็ไปทานปกติอะค่ะแล้วเราก็เป็นคนจ่ายตังค์เองด้วย
อืม อืม
ไม่ได้มีใครเลี้ยงเรา
อ่ะแล้วเราแนะนำยังไง
แล้วไปแนะนำไงพ่อแม่แม่คะนี่คือใครยังไงอะไร
ว่าพี่
คือตัวพี่เขาเองอะทราบว่าเราอะจะไปทานข้าวมีการนัดกันแหละว่าเราจะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอไปถึงก็ไม่อะไรพี่เขาก็เดินมาที่โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการนั่งคุยถ่ายรูปกันนั่งคุยกับคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีถ่ายรูป
แล้วเราได้แนะนำไหมคะว่าพี่คนนี้คือ special แค่ไหนอะไรยังไง
คือก็ไม่ได้แบบว่าแนะนำคือ ก็มีแค่อันนี้พ่อเราอันนี้แม่เราอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็ให้ความ มารยาทที่ดีอย่างเงี้ยค่ะก็ยกมือไหว้แต่ก็ไม่ได้บอกแม่คะอันนี้คุยกันแม่ก็ไม่ได้ถามก็ไม่พูดชื่อเขาก็รู้อยู่แล้วเป็นใครอย่างเงี้ย
หรือไงหรือที่แม่เรารู้อยู่แล้วว่ามันมี
ก็
อะไรอยู่แล้วกัน
ตัวตันเองก็ไม่ได้เล่าอะไรเยอะให้ที่บ้านฟังเท่าไหร่นะคะแต่เขาก็พอทราบว่าอ๋อเรามีไปทานข้าวเรามีการรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ถามมา
อัน ณวันนี้ที่บ้านถามไหมครับสรุปแล้ววันนั้นคืออะไรแล้ววันนี้คืออะไร
มีถาม ก็มีถามว่า มันอะไรอ่ะใครมาด่าอะไรเงี้ยก็บอกไม่มีอะไรหรอกช่างเถอะ พูดตรงนะคะที่บ้านนี่แทบไม่มีใครพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
อืม
เพราะว่าเราก็โตแล้วในเมื่อมันเกิดขึ้นเราก็ต้องจัดการของเราเองไม่ถามแค่ว่า ก็ให้มันจบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
ที่บอกว่าก่อนหน้านี้ค้างคาตอนนี้คือ
ไม่ค้างคาแล้วค่ะเคลียร์สุดๆค่ะตอนนี้
ยังเจอเขาได้อีกไหมคะ
ถ้าจำไม่ผิดเขาบอกว่าไม่มีความจำเป็นต้องเจอเราใช่ไหมคะ
ใช่
เอาที่เราแหละ
เรา
เอา
ตัวหนู
จำเป็นไหม
ตัวเราเนี่ยแหละ
เห็นบอกว่าส่ง message ไปด้วยคือหลังจากที่เป็นข่าวใช่ไหม
ตัวเราเนี่ยแหละ
message นั้นว่าอะไรนะอะไรนะ
ก็ไปขอบคุณกับการสัมภาษณ์ของเขาอะค่ะว่าก็ขอบคุณนะคะพี่ตอบคำถามได้ดีมากๆเลยหนูซึ้งมากๆเลยค่ะในการตอบคำถามของพี่
อันนี้เราไม่ได้ประชดใช่ไหม
คือประชดปะคะ ประชดปะคะ
ก็มีบ้างอะค่ะ
เออ
ก็ต้องยอมรับว่ามีบ้างที่เราส่งไป
แล้วพี่ก็ตอบกลับไหมหรือว่ายังไง
ไม่ค่ะไม่ตอบไม่ได้ตอบแต่เราก็แค่ ให้เขารู้ว่าเรารู้สึกแบบนี้นะในการที่ส่งไปก็ขอบคุณเขาจะขอบคุณเขาเสมอค่ะ
อืม อืม
แต่หลังจากนั้นเราก็โพสต์คำว่าพี่แม่งโคตรไม่แมนเลยว่ะอะไรเงี้ยก็กลายเป็นแบบแฮชแท็กไปเลยอะไรเงี้ย
อ๋อก็มีคนใช้เยอะเหมือนกันนะ หนูก็มีคนใช้เยอะเท่าที่เห็นนะคะก็ตอนที่เราโพสต์ไปตอนนั้นมันเป็นความรู้สึก ของเราณตอนนั้นว่าแบบ คือคำบางคำที่เราได้ยินใช่ไหมคะ
อืม
ว่า พี่ไม่ตอบแบบนี้วะอะไรเงี้ยก็เลยโพสต์ไปอย่างเงี้ย
เห็นเมื่อกี้ร้องไห้ในรายการเหมือนคนรุมด่าทั้งประเทศใช่ไหมครับอารมณ์เออ
เขาด่าว่ายังไงบ้างอ่ะ
จริงๆก็ไม่ค่อยได้อ่านเท่าไหร่หรอกนะคะมีแวบๆบ้างแต่ก็พอเดาๆออกค่ะว่าเขา ด่าเราว่าอะไรประมาณไหนอะ แต่ตอนที่อยู่ในรายการก็อยู่ดีมันก็ร้องออกมาเองพอมันนึกถึงแบบเฮ้ยทำไมเราต้องมาเป็นอย่างเงี้ยเราอยู่ดีๆของเราก็ดีอยู่แล้วทำไม มันเกิดอะไรขึ้นกับเราอะไรเงี้ยแล้วก็นึกถึงความรู้สึกของตัวเรา
อืม
ณตอนนั้นแล้วพอเรามารู้ว่ามันเป็นแบบเนี้ยมันก็เสียใจเหมือนกันนะคะ
ถ้าย้อนเวลา
ต้อง
ถ้า
กลับไปเสียใจไหมที่แบบไปคุยกับเขา
อยากจะรู้จักเขาอีกไหมคะ
ถ้าย้อนเวลากลับไป อยากรู้จักกับเขาไหมจริงๆ ก็ได้นะคะเพราะว่าพี่เขาทำให้เราได้เห็นอะไรหลายๆอย่างทั้งมุมทุกมุมที่เราไม่เคยได้เรียนรู้แล้วก็ให้ข้อคิดเราเยอะ
แสดงว่าก็มีเพื่อนเตือนเรื่องพี่ของเขา
เพื่อนก็ไม่ยุ่งนะคะเพื่อนสนิทนั้นมีเจอเขาแค่คนเดียวเองเพื่อนสนิทที่เจออย่างเงี้ย
อืม
ก็ไม่แต่พอมีข่าวเพื่อนก็บอกว่า เพื่อนก็ให้กำลังใจปกติแบบไม่ต้องคิดมากอะไรเงี้ยไว้ไปพักผ่อนกันอะไรเงี้ยไม่มีใครถามดีเทลลึกๆเลยไม่มีเลยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ไม่รู้จักเรา
อืม
ที่พิมพ์ไปเยอะๆกันนะคะ
อืม
หลังจากนี้ก็คือไม่ติดต่อแล้วเลยจบแล้วเลย
หนูไม่รู้จะติดต่อกันอีกทำไมตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วว่าเขาคิดยังไงกับเรา
อืม
มันก็ไม่มีอะไรที่เราต้องถามเขาอีกแล้วอะไรเงี้ย
อย่างเขาบอกขออโหสิกรรมให้เราแล้วเราจะยังไงกับเขาดี
หนูก็คงอโหสิกรรมให้เขาพี่เขากลับเหมือนกันคือคำว่าอโหสิกรรมบางครั้งคนอาจจะฟังว่ามันดูรุนแรงนะคะแต่จริงๆมันไม่ได้รุนแรงเลย มันก็เป็นการแบบให้อภัยกันมากกว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เขาทำแบบไหนมาหนูก็ทำแบบนั้นกลับ
สุดท้ายสิ่งที่หนูพูดมายืนยันว่าหนูไม่ได้มโนเราก็คิดไปเอง
ไม่ได้มโนค่ะแล้วก็ไม่ได้คิดไปเองทุกๆเรื่องที่ซันพูดไป
มีหลักฐานชัดเจน
ทุกอย่างแต่ว่า ไม่จำเป็นต้องเอามาบอกเนาะ
อืม
ตัวเราเองเท่านั้นนะคะที่รู้ ทุกอย่าง
อืม
อยากบอกอะไรกับเขาไหมคะถ้าเขาดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้
แต่มีอัดวิดีโอด้วย
ก็ขอบคุณในทุกๆเรื่องนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่า พี่เขาก็สอนนะตอนที่เราได้คุยกันนะคะเขาก็สอนในเรื่องธรรมะในเรื่องอะไรหลายๆอย่างให้เรามีความรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้แล้วก็การใช้ชีวิตหลังจากนี้ไป แค่นั้นนะคะก็ไม่มีอะไร
ถาม ถามนี้เราบอกว่าเราไม่อยากออกสื่อแล้วทำไมวันนี้ตัดสินใจมาออก
เป็นที่เดียวที่มานะคะเพราะว่ารู้สึกว่าวันนี้ที่มาพูดเนี่ยไม่ได้จะมาพูดพาดพิงหรือพูดถึงใครอาจจะมาพูดในมุมของเรา แล้วก็ มีเป็นอาจจะเป็นข้อคิดให้กับ ผู้หญิงหลายๆคนอย่างเงี้ยค่ะที่แบบอาจจะกำลังจะเจอแบบเราหรือโดนแบบเราหรือไม่ต้องเจอไม่ต้องโดนอะไรก็ได้อะก็คือเป็นข้อคิดหลายๆอย่างเนี่ยค่ะ
กลัวมันไม่จบไหมเพราะอย่างบอกเรามีทั้งคลิปเสียงมีทั้งข้อความอีกมีทั้งไลน์อีกกลัวมันจะยืดเยื้อยาวกันอีกไหม
ก็คงไม่ยืดเยื้อมั้งคะเพราะว่า ตังก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วด้วยอย่างเงี้ย
แต่จะไม่มีอะไรหลุด
ไม่มีอะค่ะไม่มี
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ